โอเคนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ งาน installation เรียบร้อยทำการทดสอบนะครับ 4 step นะฮะที่เรียกว่าทดสอบเฟสลำโพงนะครับ ขั้นแรกทดสอบเฟสลำโพงนะครับ step ที่1นะฮะ ช่างทดสอบเฟสลำโพงโดยใช้เครื่องนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ ในส่วนของ Sound Light นะครับ ทดสอบระบบไฟนะฮะตอนนี้เราเห็นว่าระบบไฟขึ้นครบหมดแล้วนะฮะ คันนี้สีเหลืองทองนี่สวยงามมากครับ เข้ากับภายในที่เป็นสีครีมจริงๆนะ ตัวนี้ใหม่สดนะฮะ เข้มกว่า Warm White นะครับ ตู้เป็นไฟ RGB นี่ยัง สู้ความสว่างของสีเหลืองทองไม่ได้นะฮะตัวนี้เป็น Warm White ตัวใหม่นะฮะ ซึ่งจะเข้มกว่า Warm White เดิมนะครับ ช่างเช็คเฟสลำโพงเสร็จแล้วเดี๋ยวเช็ค light นะฮะ โอเคนะครับผ่านหมดแล้ว ทดสอบ light ฮะปิดเปิดไฟฮะ
ปิดไฟครับ
ปิดไฟนะฮะดูนะฮะปิดไฟแล้วปิดทุกดอกนะครับ แหมสี ครีมขาวนะฮะ ดูสวยจริงๆฮะเปิดไฟฮะ เปิดไฟก็จะติดทั้งหมดนะฮะสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ฮะช่างชี้หน่อยฮะ
นี่ครับ
ปิดเปิดฮะ
ปิดเปิดที่ปิดเครื่องเสียงครับไม่ปิดไฟครับ
ปิดเปิดไฟนะครับ ปิดไฟก็ปิดทั้งระบบเลยนะครับ
เปิดครับ
ไฟก็
ครับ
เปิดทั้งระบบเหมือนกันนะครับเรียบร้อยนะฮะ ปิดเปิดไฟต่อไปเช็ค Sound Wiring ฮะ step ที่3นะฮะ Sound Wiring มีอะไรบ้างนะครับมีระบบของการเข้าสายนะฮะ เราจะเห็นว่างานเข้าสายเรียบร้อยนะครับในทุกๆจุดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรีโมทนะฮะปิดเปิด power amp นะฮะ สวิตช์ตัวนี้ พอปิดตัวนี้ปุ๊บนะฮะไฟจะดับนะครับไฟ power ทั้งหมดจะดับนะฮะคันนี้มี power amp ทั้งหมด3ตัวนะฮะ ใต้เบาะทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้านะฮะ ส่วนแผงหลังก็มีอีกหนึ่งตัวทำหน้าที่นะครับ สำรองไฟด้วย CarX เหมือนเดิมนะฮะส่วน power ตัวใหญ่ขับซับนะฮะเมื่อเราเปิดระบบนะเปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ นะระบบทำงานแล้วนะครับ โอเค wiring ถือว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงานเข้าฟิวนะฮะส่วนแรกของ wiring เลยนะฮะ power amp ตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3นะครับแยกกระบอกฟิว1ออก1และ1ออก2จาก High Link ครับผม โอเคต่อมาเช็ค Sound System ฮะ โอเคครับไปที่ Sound System นะครับเช็คเพลงเลยฮะเปิดวงกันหน่อยฮะ อันนี้เป็น sound สากลเลยนะฮะ10 นิ้ว ตู้ฟาดครับ ขากางเกงสั่นกันเลยนะฮะ ขากางเกงสั่นกันแล้วนะฮะตอนนี้ฮะแค่10 นิ้ว แม่เหล็ก156นะฮะ ทดสอบ sound system นะฮะ โอเคครับผม ชุดนี้ 25,900 บาทเท่านั้นนะครับ เราจะได้แผงประตู 6644 เลือกหุ้มหนังตามใจชอบเลยนะฮะสำหรับคันนี้หุ้มเป็นสีครีมขาวนะครับเลือกใช้ไฟเป็นสี warm white รุ่นใหม่นะครับเป็นเหลืองทองครับ Power กาเทียนะครับ ทำหน้าที่ขับเสียงกลางประตูซ้ายและขวาครับ ส่วน power แผงหลังนะครับตัวกาเทีย 460 ทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งหมด 66 66 44 44 นะครับ สำรองไฟด้วย RX 1 ล้านไมโครนะฮะ พร้อมกับ power ตัวใหญ่นะ 2005.1 ทำหน้าที่ขับซับ 10 นิ้ว โครงหล่อ 156 2 ก้อนนะครับ ตึงๆกันไปนะฮะ สีเหลืองทองนี่สวยมากครับ โอเคนะครับ ทดสอบระบบเรียบร้อยเดี๋ยวส่งงานครับ